ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับอ่าวันนี้ผมมาอัปเดตอันนี้นิดหน่อยนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการอัปเดต patch เข้ามาเนาะเราก็มา เอ่อดูกันล่วงหน้าพอดีว่าเห็นเขาโพสต์เร็วนะครับ กับตัว ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะเอาละครับ นี่คือแจ้งการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์วันที่แปดนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงปิดปรับปรุงกันนะครับ ประจำสัปดาห์เรามาดูสิ่งที่เราต้องดูเนี่ยก็คือในส่วนของกิจกรรมที่สิ้นสุดแล้วก็รายการอัปเดตนะครับ เราไปดูรายการอัปเดตกันก่อนเนาะก็เขาบอกว่าเปลี่ยนการจำกัดค่าความสามารถในสงครามครอบครองนะครับ ก็น่าจะมีการปรับอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะทำให้สามารถเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นกับสงครามครอบครองนะครับ ที่อาจจะมีข้อจำกัดข้อกำหนดนะแล้วก็ขยายสิทธิประโยชน์นะครับในการ เอ่อครอบครองอาณาเขตเนาะอ่ะมีสิทธิประโยชน์ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่านะครับในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มซีซั่นหลักสงครามฐานนะครับ ก็ในตอนนี้ที่เราเล่นๆกันอยู่เนี่ยเป็นรูปแบบของการเล่น Pre-season นะครับต้องใช้ว่าอ่านี่คือ Pre-season คือเล่นแบบว่า อ่า เรียกไงดีเรียกเรียกได้ว่ามันคือการทดลองนะครับคือการทดลองว่าระบบมันโอเคไหมแล้วเพื่อนๆหรือผู้เล่นเนี่ยเขาโอเคหรือเปล่านะครับมันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนการ test อยู่ในตอนนี้แต่ว่า หลังจาก test มาได้สักระยะหนึ่งเขาก็น่าจะ confirm แล้วนะครับว่าโอเคระบบ พอไปได้นะก็เลยกำลังเริ่มทำเป็นซีซั่นหลักของสงครามนะครับก็ต้องไปรอดูกันนะครับพอเขาปรับมาแล้วถามว่าระบบสงครามดีขึ้นไหมส่วนตัวส่วนส่วนตัวที่ไปลองเล่นมาตอบได้ว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นมีระบบนู่นนี่นั่น ที่โอเคเลยนะแล้วก็ของรางวัลไม่แย่นะครับถ้าชนะหรือถ้าแพ้ ต้องพูดว่าถ้าชนะเนี่ย โหมูลค่ามหาศาลเลยกับเงินที่ได้นะครับเหมือนหนึ่งวอลเนี่ยได้เงินร่วมๆอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านเลยนะครับถ้าเกิดเอ่อวอลนั้นไม่ได้ตึงจนเกินไปไม่ได้ยากจนเกินไปหรือแม้กระทั่งในวอลที่แพ้เนี่ยคนก็ได้อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าล้านนะครับอ่าร้อยกว่าล้านก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ เอ่อไม่ได้แย่ที่แบบว่าโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เลยเงินทองถ้าแพ้ก็คือไม่ได้สักอย่างเลยนะครับก็ไม่ค่อยคุ้มเนาะอ่ะตอนนี้เขากำลังจะเริ่มเป็นซีซั่นที่แท้จริงนะครับกับระบบสงครามฐานก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันในวันพรุ่งนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะอ่ะต่อมานะครับปรับปรุงระบบลงทุนฐานตัวนี้นะครับที่มีการพูดมาหรือใครที่ได้ติดตามช่องที่เขาเอ่ออัพเกี่ยวกับ Global Lab นะครับหรือเหมือนพูดในเชิงแบบว่า อนาคต ระบบอนาคต ยู ไอ อนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเกมไม่ว่าจะเป็น Fedeli หรือ m i g r a i n นะครับ ก็จะมีอัปเดตพวกนี้อยู่แล้ว รวมถึงสตรีมเมอร์หลายๆท่านเนาะ ก็ต้องบอกว่า ในส่วนของตรงนี้ครับ ปัจจุบันนี้ลงทุนฐานอะมันคือการอัพ node นะครับ มันคือการอัพ node เราไปอัพ node ที่จากมันเป็น เลเวลศูนย์ให้ขึ้นเป็นเลเวลสิบใช่ไหมเพื่อที่จะลุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถเพิ่มอัตราการ drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อ่ะ คือมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ที่จะทำให้ node นั้นเพิ่มอัตราการ drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเซิร์ฟอาชา ถ้าเกิดสมมุติเราเปิด buff เต็มอะนะ เราเปิด buff เต็มมันจะขาดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ซึ่งไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยถ้าเราไปอาชามันมันก็จะเพิ่มอัตราการ drop ให้กับเราอีก ห้าสิบ ก็ครบ พอดี ลงทุน node ก็อาจจะไม่ช่วยอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ แต่ว่า ระบบมันคือประมาณนี้ แล้วก็การลงทุนฐานเนี่ย เวลาเราไปคุย เอ็น พี ซี ในเมือง ถ้าเกิดสมมุติเมืองนั้นเราลงทุนเป็นแบบว่าเมืองเมืองนั้นลงทุนระดับ สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ็น พี ซี ในเมืองก็ จะคุยกับเราง่ายขึ้น มันจะมีเรื่องของการที่แบบเราไปสนทนากับ เอ็น พี ซี ใช่ไหม มันจะคุยง่ายนะครับ quest จะไม่ยาก ส่วนใหญ่จะแบบว่าไม่ไม่ได้กวนเราอะเออ จะคุยง่ายมากนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละ เขากำลังจะปรับนะ การปรับเนี่ยจากข่าวที่ได้ยินเนาะ เหมือนว่าจะปรับขึ้นเป็นเลเวลที่ ยี่สิบ แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยคือทุกๆหนึ่งเลเวลเพิ่มอัตราการ drop ไปเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นแล้ว ไม่ต้องลุ้นเลย แต่ว่าเพิ่มอัตราการ drop ให้ไปเลย ซึ่งการเพิ่มอัตราการ drop เนี้ยจะเพิ่มอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอัพจนเต็ม ยี่สิบ เวล อ่าหมายความว่าไง หมายความว่า node หนึ่ง node เนี่ย เช่นคุณไป อ่า คุณไป วัว อ่า คุณไปวัวไปทูโร่อย่างเงี้ยครับ แล้วอัพ node ทูโร่ ก็มีโอกาส เพิ่มขึ้นเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า node นั้นคือเลเวล ยี่สิบ คุณมีโอกาส เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม drop ทันทีนะครับ ทันที ใช้ว่าทันที ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยต้องรอ ต้องแบบว่าลุ้นใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ เข้าใจไหมเออ ใน สิบเปอร์เซ็นต์ จะติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันลุ้นในลุ้นน่ะ แต่ตอนเนี้ยไม่ต้องลุ้นละ ได้เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งผมไม่ชัวร์นะว่า มัน โอ้มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องรอพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าระบบตัวนี้มาผมพอมีข้อมูลตามนี้ที่ไปอ่านจากเฟเดลี่นะ ต่อมานะครับ เพิ่มช่อง Preset อัญมณีและ quest ใบขยายกระเป๋าอัญมณีนะครับ ตัวนี้นะครับคืออัญมณีตอนนี้เราจะเซตได้อยู่แค่ ห้า ช่องใช่ไหม เขา มันไม่พอนะครับ มันไม่พอแล้วก็ตัวอัญมณีเนี่ยมันใส่ได้เต็มที่คือ ห้าสิบ เม็ด มันไม่พอครับ เพราะ ทุกคน advance มาก คือทุกคนแบบบรรเจิดมากความคิดในการเซต ไม่ว่าจะเป็นสาย life skill ที่เป็นสายเพิ่มน้ำหนัก สายตีหุ่นนะครับ สาย อี เอ็กซ์ พี ดูด อี เอ็กซ์ พี ที่แบบ อี เอ็กซ์ พี เบิ่มๆไปเลยนะครับ ก็แบบบรรเจิดกันสุดๆเลย นะ มันกลายเป็นว่าการเซตอัญมณีไม่พอครับ preset ไม่พอ ช่องไม่พอ อัญมณีที่ใส่ในกระเป๋าไม่พอ ก็เลยทำเป็นเพิ่ม preset อัญมณีขึ้นมา ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพิ่มมากี่ช่อง อาจจะเพิ่มมาสิบ อ่าถ้าเพิ่มมาสิบก็ดีนะ หลากหลายเลย หรือจะเพิ่มมาเจ็ด เพิ่มมาแปด อ่ะก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยก็เพิ่มมามากกว่าห้า แต่ไม่เอาหกอ่ะ ไม่แบบว่าเพิ่มมาหนึ่ง เพิ่มมาเป็นหกอย่างงี้ <laughs> เออ อย่างน้อยก็สักเจ็ดได้ไหมอ่ะนะครับ เจ็ดยังบางทียังน้อยไปเลยยังรู้สึกนะครับ แต่ก็แต่ก็เจ็ดก็ยังได้ เจ็ดก็ยังได้นะ อ่ะ แล้วก็ไปขยายกระเป๋า ขยายกระเป๋าจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือเปล่า เออ หรือห้าสิบเป็นเจ็ดสิบอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปรอดูของจริงในวันพรุ่งนี้นะ ว่าจะยังไง ยังไงตัวนี้ผมชอบมากเลยตัวระบบ preset อัญมณีเนี่ย โอ้โห แบบว่า lovely สุดๆนะ ถ้าเขาปรับมาแล้วมันดีนะครับ หมายถึงว่าตัวเพิ่มช่องตัวอะไรเงี้ยมันโอเคนะ โอ้ ผมว่าน่าสนใจมากๆ มันจะมีแบบว่าคน คนจะได้สบายอ่ะ เออ เซต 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 เขาจะได้แบบว่าเซตได้เต็มที่นะครับ นะ ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงนั่นก็คือรางวัลเชื่อมต่อสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่แล้วก็นักผจญภัยที่กลับมานะครับ ใครที่เป็นนักผจญภัยหน้าใหม่นักผจญภัยที่กลับมาเนี่ย ก็อย่าลืมรีบๆเก็บของเก็บรางวัลซะนะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดแล้วนะอ่ะกับตัวนี้นะครับ ต่อไปครับระเบิดความมันในสงครามฐานครับ แล้วก็ Twitch Drop กำลังจะหมดลงแล้วนะครับ Twitch Drop ในสัปดาห์นี้ ผมไม่ทัน รอบนี้ผมไม่ได้ดูนะ เออ ผมไม่ได้ดูเสียดายมากนะครับ ก็ในส่วนของ Twitch Drop เนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่า สงครามฐานและ Twitch Drop ก็อย่างที่บอกไปครับ เพราะว่ามันเป็น Pre-season เนาะ มันเป็น Pre-season นี่กำลังจะเข้าสู่ซีซั่นหลักแล้ว ตัวนี้ก็เลยต้องจบลงแล้วจะเข้าสู่กิจกรรมใหม่ ผมเชื่อว่ากิจกรรมสงครามฐานตัวใหม่น่าจะมานะครับ แต่ว่าตัวนี้มัน อันนี้เขาไม่ได้คุยเรื่องกิจกรรมเท่าไหร่นะ เขาไม่ได้บอกว่าเออเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอะไรมานะครับ เขาบอกแค่ตัวระบบหลักๆนะ อันนี้คือเขาพูดถึงระบบหลักๆ แต่ก็ไม่แน่นะ เออ ก็ไม่แน่ อันนี้อาจจะเป็นกิจกรรมก็ได้นะครับ Hot Time ในทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ boost ตัวละครซีซั่น อันนี้กำลังจะหมดลงแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้กำลังจะหมดลง หนังสือลับ หนังสือลึกลับที่ตกทอดมาจากทิศตะวันออก กำลังจะหมดลงนะครับ กิจกรรมตัวนี้ใครยังไม่ได้ทำรีบไปทำซะนะครับ กับหนังสือลึกลับที่ตกทอด เพราะว่าหนังสือนี้ช่วยได้เยอะนะครับ เอามาใส่ในช่อง ดีเลย ดีมากๆเลย ถ้าตัวนี้หมดนะครับ เพื่อนๆจะอดเลยนะ แล้วไอ้หนังสือเนี้ยแม้ว่าจะมีอายุถึงแค่หนึ่งมีนานะครับ อายุถึงอยู่แค่หนึ่งมีนา ก็ตามแต่มีไว้ดีกว่ามากๆนะครับกับตัวหนังสือนะใครยังไม่เคยทำใครยังไม่ได้ทำ ไปทำซะนะครับ ถ้าเอ่อเขาเรียกว่า หาไม่เจอแบบเอ้ยมันคือหนังสืออะไรอะไรยังไงในช่อง I-like-a-cat สามารถค้นหาได้นะครับพิมพ์ไปเลย ตามนี้เลยนะครับหนังสือลึกลับ นะหนังสือลึกลับที่ตกทอดมาจากทิศตะวันออก เจอแน่นอนนะครับยังไงก็เจอเนาะตามหาเจทีน่าที่หากล่องวัตถุโบราณครับอันนี้ก็กำลังจะหมดลงนะกับเจทีน่าที่ เอ่อหากล่องวัตถุโบราณนะครับ ต่อไปสุดท้ายครับมาสนุกกับ Pre-Season สงครามฐานด้วยกันเถอะอันนี้ก็กิจกรรมสุดท้ายตัวนี้นะครับกำลังจะจบลงกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือให้เพื่อนๆไป เล่น War Node นะไปเล่น War Node นะครับกิลเนี่ยไปเล่น War Node พอไปเล่น War Node แล้วเนี่ยกิลก็จะลุ้นรับนะจริงๆไม่ใช่คำว่าลุ้นหรอกต้องบอกว่ารับเลยแต่ว่ารอจบกิจกรรม จะได้รับเงิน สามพัน silver เข้ากิลนะครับเอามาบริหารจัดการเอามาซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยนะครับก็ในส่วนของตัวนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อกิจกรรมนี้จบลงใครที่ยังไม่ได้เล่นพยายามไปเล่นซะวันนี้วันสุดท้ายนะครับใช้ว่าวันนี้วันสุดท้ายวันอังคารนี้วันสุดท้ายใครกิวไหนยังไม่ได้ไปลงต้องการเงิน สามพัน ล้าน ผมแนะนำว่าไปปักไปปัก node แล้วก็เล่นซะนะไปปัก node แล้วก็เล่นซะแพ้ช่างมันแพ้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเราแค่อยากมาเล่น Pre-Season สงครามเท่านั้นเองเราอยากมาเล่นกิจกรรมเท่านั้นเอง สามารถนะครับไปลุยได้เลยเนาะ node เล็กๆก็ได้ครับ node เล็กๆ node หนึ่ง node สองอะไรอย่างเงี้ยไปลงได้นะไม่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากใช้เงินไม่เยอะด้วยนะครับใช้เงินกิวนะใช้เงินกิวไม่เยอะด้วย ลองดูนะครับ อ่ะโอเค ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมส่วนใหญ่นะครับก็เป็นกิจกรรมหลักๆเนาะที่สัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยมันแบบว่าหมดเร็วมากนะต้องใช้คำว่าหมดเร็วมากนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างมากน้อยขนาดไหนก็ติดตามกันได้ในช่องอะไรแค่นะครับใครที่ดูแล้วยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกันหน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะจะได้สร้างคลิป ดีๆหรือไม่ดีในอนาคต เยอะๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันหน่อยทีนี้ก่อนจากกันไปแนะนำกันอีกนิดนึงนะครับ ผมผมพูดเรื่องนี้บ่อยนะครับคลิปผมทำตั้ง สองสาม คลิปนะกับตัวนี้นะครับชิ้นส่วนใบลุ้นรับรางวัลของธงเบกนะซึ่งก็ธงเบกเนี่ยเขาจะยืนอยู่ที่หมู่บ้านเวเรียนะครับบริเวณตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะตรงเรือเรือจอดเนี่ยตรงคลังเวเรียเนี่ยครับเขาจะยืนอยู่นี้เห็นป่ะเห็นชื่อธงเบกไหมนี่เขาอยู่ตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆไปหาธงเบคได้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาหาธงเบคก็ไปหาธงเบคนะ จะมี quest ให้เราทำนะครับ ตีมอน หนึ่งพัน ตัวได้รับใบตัวนี้นะครับ ชิ้นส่วนใบลุ้นรางวัลพิเศษของธงเบคเนี่ยห้าใบนะครับ แล้วก็ทุกการ login นะครับที่อยู่ในเกมนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป คุณจะได้ตัวนี้นะครับ วันละ สอง ใบนะ คุณได้อย่างนี้วันละ สอง ใบ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นแล้ว login มามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง คุณได้ตัวนี้แน่นอนอยู่ในตัว Y นะครับ กดตัว Y ขึ้นมาคุณได้ตัวนี้แน่นอน จากนั้นคุณรวบรวมไอ้ตัวนี้นะครับ กดเก็บเข้ามาเนี่ย รวบรวมใบนี้ให้ได้ สิบ ใบนะครับ รวบรวมใบนี้ให้ได้ สิบ ใบ เมื่อครบ สิบ ใบแล้ว ให้คุณไปหาธงเบคครับ มันจะมี quest เพื่อให้เราเอาใบนี้ไปแลกเป็นใบนี้นะครับ เป็นใบลุ้นรับรางวัลครับ ใบลุ้นรับรางวัลนี้นะครับ จะแค่มีไว้ใน แค่มีไว้ใน ไอ ดี แค่มีไว้ใน ไอ ดี แค่มีตัวละครตัวใดก็ตามถือใบนี้อยู่ในช่องกระเป๋านะครับ แค่นั้นนะ ขอแค่นั้นเลย ทุก ทุกอาทิตย์นะครับ ทุกอาทิตย์ ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ที่เดี๋ยวพออัปเดตเนี่ย จะเป็นอาทิตย์แรกนะครับ ที่มีการจับรางวัลแจกนั่นก็คือรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย เพร์ล นะครับ แล้วก็รางวัลที่เป็นชุดแฟร์ รางวัลเอ่ออื่นๆอีกมากมายเลยแจกหลายร้อยคนมากๆนะครับ กับกิจกรรมนี้ เพร์ลเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า สามสิบ คนหรือ ห้าสิบ คนนะ อันนี้ผมจำไม่ได้ แต่แจกเยอะจริงๆครับ และแจกถึง สาม สัปดาห์ แต่เล่นสัปดาห์ละ หนึ่ง ใบเท่านั้นนะ นั่นก็คือทุกคนมีคนละ หนึ่ง สิทธิ์ อ่า เนี่ยผมมีแล้ว ผมแลกมาเรียบร้อยนะครับ ผมได้ หนึ่ง สิทธิ์ละ ผมก็ไปรอลุ้นวันพุธนี้นะครับ ผมก็ไปรอลุ้นวันพุธนี้ว่าเขาจะประกาศผลเมื่อไหร่ อ่า แต่ว่าเขาก็จะนับรวมกิจกรรมตัวนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ใบนี้ผมไม่แน่ใจว่าหายหรือเปล่า แต่ เอ่อ คิดว่าอาจจะหายนะ คิดว่าอาจจะหาย ซึ่งเขาก็จะเอาไปไปไปเอ่อรวบรวมนะครับ แต่ว่าเห็นไหมเขาเขียนอยู่ว่าจะลบทุกวันพุธผ่านการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ พอปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้จะหาย พอหายเสร็จเขาก็จะเก็บชื่อเราไป แล้วก็ไปสุ่มเนาะว่าเราได้ของรางวัลหรือเปล่า ถ้าเราได้ของรางวัล ของรางวัลก็ถูกส่งมาในตัว B นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น ของรางวัลถูกส่งในตัว B อ่ะ ยังไงก็อย่าลืมทำ เชียร์ว่าอย่าลืมทำ เพราะมันเป็นกิจกรรมสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หมายความว่าพอสัปดาห์นี้จบ สัปดาห์หน้าคุณก็ต้องทำอีกนะครับ ก็ต้องเอาสิบใบไปแลกเพื่อเอาใบนี้มา ประมาณนี้ ยังไงผมจะพยายาม พยายามจี้ทุกทุกสัปดาห์ พยายามเตือนทุกสัปดาห์แล้วกัน จะพยายามนะ จะพยายามเตือนทุกสัปดาห์ว่าอย่าลืมไปแลกนะ อย่าลืมไปแลกนะ นะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาดนะ ไม่พลาดเลย โอเคนะ ใครได้พันห้าก็ดีใจด้วยนะครับ ใครได้พันห้าก็ดีใจด้วย มาเลี้ยงขนมหน่อยนะ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็อย่างที่บอกไปครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของ I-like-a-cat ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย